Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย MG นะฮะ นั่นคือ MG ROEWE D7 DMH นั่นเองนะฮะ จากก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป MG ROEWE D7 DMH นะฮะ รถซีดาน Plug-in Hybrid นะฮะ ได้มาโชว์ตัวที่งาน Green Technology Expo 2023 โดยเผยให้เห็นถึงดีไซน์สุดพรีเมียมเรียบหรู ตัวรถนะฮะจะเป็นระบบ Dual Motor Hybrid โดยขุมพลังรวมของระบบนะฮะ จะทำให้รถนะครับผมวิ่งได้ไกลถึง 1,400 กิโลเมตรเลยทีเดียวสำหรับมิติของตัวถังนะผมขนาดเทียบเท่า D segment นะฮะ โดยจะมีความยาวอยู่ที่ 4,890 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,510 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ wheelbase นะครับอยู่ที่ 2,810 มิลลิเมตรสำหรับตัวรถนะผมดีไซน์เรียบหรู ภายในนะผมใช้วัสดุพรีเมียมเบาะหนังนะผมจะเป็นเบาะหนังกลับคุณภาพสูง และดีไซน์ราวตะเข็บนะครับให้มีรูระบายอากาศเบาะคนขับปรับไฟฟ้า10ทิศทาง มาพร้อมระบบระบายอากาศ แล้วก็มีหน่วยความจำสำหรับที่นั่งเลยนะฮะ พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวางสะดวกสบาย ส่วนแผงแดชบอร์ดด้านหน้านะผมจะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอ Super Long LCD Screen นะฮะ มาพร้อมกับระบบอัจฉริยะ Benma Intelligent Driving System สำหรับ MG ROEWE D7 DMH นะฮะ มีให้เลือกทั้งรูปแบบไฟฟ้า 100% แล้วก็ Plug-in Hybrid นะฮะ โดยรุ่นไฟฟ้านะฮะผมจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะฮะได้แก่ EV Standard Range นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 197 แรงม้า แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 52.2 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุดนะครับผมอยู่ที่ 510 กิโลเมตร ส่วนอีกรุ่นนะผมจะเป็นรุ่น EV Long Range มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 197 แรงม้า แบตเตอรี่ 68.5 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ 610 กิโลเมตรนะฮะในรุ่นนะผมจะเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร พละกำลัง 112 แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะให้พละกำลังรวมอยู่ที่ 204 แรงม้านะฮะ พร้อมระบบ Plug-in Hybrid เสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 21.4 กิโลวัตต์อาววิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน EV Mode นะครับผมได้ไกลถึง 125 กิโลเมตร และวิ่งด้วยน้ำมันบวกกับไฟฟ้านะผมจะได้ระยะทางไกลถึง 1,250 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ถังนะฮะสำหรับราคาเริ่มต้นของ ROEWE D7 นะครับ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ที่ 615,000 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้นะครับผมยังไม่รวมภาษีของประเทศไทยนะครับ โดยคาดการณ์ว่า MG นะผมน่าจะเอา ROEWE D7 นะครับมาโชว์ตัวเพื่อเป็นการหยั่งเชิงและดูกระแสนะครับว่า ROEWE D7 นะครับจะได้รับการตอบรับที่ดีหรือไม่สำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย